สวัสดีครับผม
ว่า
กิน
มันนอน
นึ่ง
เปบอกที่ว่าเพาะเม็ดนี่ไหม
หมูกับ แจ่วครับผม
นอนเดี๋ยวก็ได้
อืม
อืมบ่ตัวที่
อืมเขาผมเขาอืมถั่วเหลือง หลายมากครับผม
เฮ็ดอย่างเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานผู้เดียว
อืม
แม่งมึงก็จะทางเฮ็ดแง่แต่บอกไปมึงจะเอาเงินไปไว้ไหนโอนเงินป่านนี้
อืมโคตรแซ่บเลยครับผม อืมไก่โคตรครับผมอืม อืม ก็คือกินอันใดเนาะครับผมหลายอันพ้นแนวกินก็ได้
มึงกลับมาใส่มันคือโป่งมึงวานนี่ มึงกลับมาใส่มันโป่ง บ่แม่นอัน บ่แม่นกลับมาเป็นหรือไม่เป็น
ตอนนี้ใหญ่แล้วครับผม อืม
เอามึงสิมีโมนออกไปจังไหนเอาไปถามมึงดู มึงสิมีโมนออกไปจังไหน มึงก็บ่ว่างเนาะ อ่ะ มึงบอกปัญหาชีวิตมึง เออว่าไปโทรกลับไป มึงอยู่ไปที่มู
ทำไปเรื่อยๆแล้วครับผมคลิปก็ได้ มีอย่างกระท่ายไปแล้วครับผม
ไปที่มูป้าไป เออป้าไปป้าป้า
เพื่อนเฮ็ดคลิปอย่างมากอะเบิ่งคือเก่าแล้วครับผม
ก็มีหมู่กูบักเดียว
เพราะว่าเป็นหน้าที่ของครีเอเตอร์อย่างเฮาเนาะครับผม
บ่ได้ใคร
ถ้าบ่แม่นครีเอเตอร์
ใครน้อง
คือเฮาเพิ่นก็
มีหลายน้องใครบ้านเฮาอยู่
อาจสิบ่เบิ่งก็ได้เนาะครับผม ถ้าคลิปบ่น่าสนใจอีหลี
มีวันเรามาให้ของวะมึงจะถูก
นี่ว่าคลิปผมนะครับ คลิป ชีวิตประจำวันนี่แหละครับผม ไปเรื่อยๆเนาะครับผม
นั่งรถเมล์นี่แหละเดี๋ยวนี้บ่ได้ขี่แท็กซี่
ชีวิตประจำวัน
นั่งรถเมล์แต่ว่า
กินทำงานนี่แหละครับผม
ขี่รถเมล์แล้ว
ลองดูกับประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมอืมเสียครับผมอืม
ฮะ มึงอยู่ไส
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม
อยู่เบิ่ง